มาทอดหมูกันนะคะหมักหมูทอดเกลือค่ะพี่น้อง กับ สุกก่อนอืม นี่ค่ะพี่น้องหมูทอดเกลือค่ะพี่น้องทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องในประเทศต่างประเทศนะคะ ต่อไปเราก็เดี๋ยวต้มหน่อไม้แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องอย่าผัดผัก แค่นี้เลยค่ะเราลงเลย เราก็เอาลงเลยพี่น้อง ให้เราผัดแป๊บเดียว เราไม่ผัดนาน มีน้ำมันหอยมาเด้อพี่น้องทานข้าวด้วยกันค่ะเดี๋ยวตำ ตำพริกกะปิแล้วค่ะพี่น้องเมื่อกี้ไม่ให้พี่น้องดูแล้วก็ ต้มหน่อไม้อยู่ค่ะมาเด้อพี่น้องในประเทศต่างประเทศนะคะผัดกวางตุ้งใส่น้ำมันหอย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศต่างประเทศทานข้าวกันครับพี่น้องวันนี้ก็มีหมูทอดทอดเกลือนะครับพี่น้องแล้วก็มีผัดผักกวางตุ้งนะครับพี่น้อง เนี่ย แล้วก็มีพี่น้อง หน่อไม้ต้ม น้ำพริกกะปินะคะพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีผักค่ะมีผักกาดขาว มีผักกาดขาวพี่น้องมี มีมะเขือมะเขือน้อยๆนี่มะเขือน้อยๆพี่น้องเนี่ยมะเขือสีม่วงๆนะเห็นไหม แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย มีผักสลัดพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เด้อพี่น้องเด้อ สายแล้วพี่น้อง พริกกะปิอร่อยพี่น้อง ต่อไปทำให้มันสุกก่อนนะครับพี่น้อง โทรศัพท์เริ่มไม่ดีแล้วพี่น้อง ใช้งานมันเยอะไปเนาะ ขออภัยนะคะต้องใช้มือเพื่อกินหมูค่ะ ใช้มือเด้อพี่น้องเด้อกินหมู หน่อไม้ต้มพี่น้อง หมูทอดเกลืออร่อยมากพี่น้อง ใช้มือ กระดาษหมดพี่น้องเอาผ้ามาเช็ดมือก่อน ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับพี่น้องสวัสดีค่ะ